D751 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เขียวมรกตครับ โชะผ่านครับ D752 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เขียวมรกตครับ สะบัดข้อมือให้เกิดแรงยกนะครับ โชะ ผ่านครับ D753 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เขียวมรกตครับ ปึ๊บโอเค อีกรอบนะครับคว้างเลยครับ เบาแรงส่งนะครับ ปึ๊บ อ้าวผ่านครับ D754 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ให้เกิดแรงยก โชะสวยๆครับ ผ่านครับ สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่1ข้อที่2นี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ ออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ